ค่ะป้าชนะสวัสดีค่ะ <laughs> ราเมงนะคะนี่เป็นอะไรที่ชอบแบบ ชอบกินมากๆเลยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยขนมจีน มาม่าราเมงอะไรอย่างเงี้ยจัดไป อืม อร่อย รสชาติก็เผ็ดอยู่นะ <laughs> เผ็ดอยู่นะเนี่ยเผ็ดแบบ เผ็ดลงไปถึงในคอเลย อืม อืม ลืมกระดาษทิชชู่ <laughs> ขอบคุณนะคะ กินแล้วมันชอบเลอะแล้วมันจะกระเด็นมาข้างๆปากเนาะแล้วมันจะทำให้ แสบปากนะ <laughs> แสบปาก โอ้ย นี่นะคะมีน้ำด้วยนะคะน้ำอร่อยๆนะคะสีแบบ จี๊ดจ๊าดมาก เขาเรียกว่า เดี๋ยวขอกินน้ำด้วยนะ <laughs> มันเผ็ด <laughs> มิน่าเขาถึงบอกว่าเผ็ดมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจวานะคะผ้าคลุมไหล่เปิ้ล ไหนคะผ้าคลุมไหล่ มากินมาม่ากันนะคะ เป็นแบบใดเนาะ <laughs> พี่ละออสวัสดีนะคะแอดละออนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจมากินมาม่ากันนะคะ มากินมาม่ากันนะคะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเผ็ด อันนี้ชาไทยชาปั่น โอ้ยขอค่อยชั่วหน่อย มาค่ะเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวจะมีคนแซวกินไม่หมดสักที นี่นะคะ thank you thank you เจวาเจวามาค่ะพี่เปิ้ล <laughs> ป้าชนะ แอดละออนะคะพี่ละออสวัสดีนะคะขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะคะ <laughs> นี่นะคะมาค่ะ อืม น้องเลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะมากินมาม่ากันนะคะ โอ้ยเรียกมาม่าอยู่เนี่ยราเมงราเมงราเมง <laughs> ราเมง <laughs> เขาเขียนว่าราเมง อร่อยอร่อยเส้นนุ่มๆนะคะเผ็ดเผ็ด อืม อร่อย อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีกระเดกระดอ <laughs> อืม ใช่ครับป้าชนาแซ่บ แต่มันจะเผ็ด เขาเรียกว่าไงนะเผ็ดริมฝีปากมากเลย <laughs> กินมุมมามไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะคะ Thank you so much นะคะ Welcome to Kae Channel นะคะ มากินมาม่าราเมงกันนะคะ คนไทยเนาะติดแต่รา มาม่าคำว่ามาม่าอะไรก็มาม่าเนาะ <laughs> ราเมงค่ะราเมง อืม อร่อยอร่อย เผ็ดมากเลยค่ะ ขอบอก คำที่สามคำที่สี่คำที่ห้ายิ่งเผ็ดไปใหญ่เลย <laughs> โอ้ยเนาะ จะเป่ามันก็คงไม่ <laughs> น้องมิลิน สวัสดีค่ะ มิลินคนไกลบ้านนะคะ มิลิน ขอบคุณนะคะ มิลินมากินด้วยกันนะคะ นี่ เส้นยาวๆใหญ่ๆเนี่ย เส้นมันใหญ่นะ เส้นมันจะใหญ่กว่า เส้นปกตินิดนึง อืม เส้นเขาจะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ อร่อย อร่อยมากๆ อืม